จะไปขี่มอเตอร์ไซค์นะแล้วก็ให้พัดลมเอาพัดลมที่ เคยเห็นในร้านที่เขาเป่าหมาตัวโตๆที่ขนเยอะๆป่ะ ลมตีนะฮะแล้วก็ทำเหมือนเล่น เอ็ม วี เล็กๆแต่ดิฉันว่ามันลำบากอะเรียกมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยได้ป่ะ เรียกมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยมานะฮะเราจะได้ซ้อนโอ้โห ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์ไบค์ ชอบจริงๆเลยอะ ไม่มีผัวก็ขี่ได้ คือคือสิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้ เป็น เรียกยานพาหนะเป็นพาหนะที่ สามารถขับได้ แต่ถ้าขี่ มันต้องรุ่นนี้แล้วต้องมีคนขี่แต่ว่า มันไม่จำเป็นใช่ปะ มอเตอร์ไซค์นี่ใครก็ขี่ได้ใช่ปะ เลิศ ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาไม่ได้มีปัญญาซื้อนะไม่มีปัญญาขี่ ถ้าดิฉันเป็นคนที่มีปัญญาขี่หรือดวงสมพงษ์กับการขี่มีผัวไปแล้ว หรือดิฉันน่าเหมาะเหมาะกันนี้อันนี้เหมาะกันนี้ ไฮโซ ขี่ไปแจกข้าวออกมารถหาย <laughs> น่ารักมากเลยสีนี้โอ้โห สีนี้นี่ คันนี้ โอ้โห ต้องมีผัวเป็นไอ้มดเอ็กมดอะไรสักตัวหนึ่งอะ คือถ้าผัวผัวหน้าไม่เป็นซูเปอร์ฮีโร่อยากขึ้นมาขี่นะ ถอดถอดคือต้องให้ผัวใส่ใส่ใส่หมวกกันน็อกไปใหญ่ๆแล้วถ้าผัวไม่หล่อก็บอกผัวว่าเดี๋ยวเพื่อนฉันเห็นเนี่ยตอนลงจากรถเนี่ยเธอก็ใส่หมวกกันน็อกนั่นแหละตลอดไป เขาให้เขาคาดเดาคือผู้หญิงชนีเรามีจินตนาการที่สูงส่งนะคะเราสามารถที่จะจินตนาการได้เองของเราเขาอาจจะจินตนาการตามรถถ้ารถระดับนี้ต้อง ถอดออกมาต้องหล่ออะ ถอดมาผมหายไปปื้นนึง ใส่หมวกหมวกกันน็อกกัด <laughs> ว่าไปนู่นไม่จริงๆไม่เกี่ยวนะคะเกี่ยวกับที่ว่าคุณชอบมันหรือเปล่าแล้วก็คุณ มีคือเข้าใจสัญชาตญาณของรถพวกนี้หรือเปล่าสายพันธุ์ของมัน คนที่จะขี่มันได้นี่เรียกว่าต้องเหมือนม้านะคะม้าพยศคนที่จะเป็นจ็อกกี้ขี่ม้านั้นต้องต้องเอาให้อยู่นะรถแรงขนาดนี้ ขี่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย สั่งหมดเลยวันนี้ที่ฉันสั่งห้าคันนะคะ ดาวให้ผัวเด็ก เช็คไว้ ใครขับมาแล้วกลับมาเร็วกว่าคนนั้นได้แต่งงานกันนะ ไปหน้าปากซอยซื้อข้าวหมูแดงให้หน่อยดิ เมื่อสักครู่นี้เริ่มด้วยเพลง แสงสุดท้ายไม่น่าจะเข้าเลยชุดออกจากรูฮาราอะไรอย่าง ไฮโซเหมือนไปงานค็อกเทลนะคะ แต่ร้องแสงสุดท้าย เป็นคนชอบเพลงประมาณนั้นแนวนั้นแต่หน้าไม่ให้นี่เสียดายนะคะถ้าเกิดว่า จะเห็นว่าจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้จะบอกให้เขาสร้างไอ้เสาขึ้นมาสูงๆแล้วเดี๋ยวตอนท้ายถอดเสื้อแล้วปีนเหมือนพี่ตูน <laughs> จะจะเหมือนจะเหมือนชะนีผัวทิ้งมากเลยแล้วอยู่ดีปีนขึ้นไปตำรวจต้องไปเกลี้ยกล่อมลงมาอีกสักสามชั่วโมงกว่าจะลงไม่ใช่พี่ตูนทำอะไรก็เท่นะใส่กางเกงยีนฟิตๆตัวเล็กๆเสื้อไม่ใส่โอ้น่ารักเซ็กซี่ เลิกพูดดีกว่า